กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ผมเฟิร์สซาคุงนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม minecraft นะครับ นี่ครับ map นี้ของผมครับเดี๋ยวผมจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง แค่สองจุดนะครับผมสร้างไว้แล้วผมจะมารีวิวปืนใหญ่นะครับ ผมจะให้ดูปืนใหญ่ของผมนะครับ ที่ผมทำไว้ ยิงได้ไกลมากเลยนะครับ ถ้าเกิดจะยิงต่ำก็มี TNT ต้อง ถ้าเกิดอยากแรงเราก็ต้องอัดเยอะๆ ถ้าเกิดเบาเราก็อัดน้อยครับ เราไปนะอันนี้เร็วขึ้น ไม่แหลกเลยครับวันนี้ ครับ
คุยคนเดียวเนี่ย
ป้าหนูไม่ได้คุยคนเดียวหนูแคสเกมลงยูทูบ ไม่รู้อ่ะ ถ้าหนูคนที่กด subscribe ต้องเสียง ไอ้อะไร ใช่ ไม่ อะไรหนูไม่รู้ ใช่ ไม่ต้องโอเคแม่ไปติดตามอะไรยูทูบ แล้วแต่ระดับความแรงโอ้มองไม่เห็น แหลกเลยอะ เอ้าบัก บินสิวะ ลืมบอกไปลืมเปิดรายการผมเฟิร์สดาวแคสเกม minecraft นี่มัน ปิกซะเหลือเกิน ไม่ได้พูดอยู่คนเดียว ลองยิงระยะเบาดูครับ ยิงระยะเบา ปุ๊บอันเดียวพอ เบานะเบาอันเดียว เบาจริง บักที่ดา Let's it now อัด อัด อัดอัดอัด อัด แถมยิง เริ่มด้วย นี่แรง ไปไกลเลย รู้ว่าน่าจะ ผมทางไว้เล่นๆนะครับไว้ทดสอบเสียง TNT นี่ลูกหมู อายเลยอันนี้บ้านเหมือนบ้านเช่าใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่บ้านเช่าชั้นล่าง ชั้นล่างเป็นอย่างนี้ได้หีบไหมของไม่ได้หีบของไม่มีเลยชั้นล่างเป็นยังไงครับเล่บอไม่เป็นไร ลืมเปิดประตูนะ เปิดตู้ เด้ง เด้ง เนี่ยเป็นน้ำแบบ นี่ไม่มีอะไรอุปกรณ์ทุกอย่างอะไรนะไม่มีอะไรหมดเลยนะ ลงเลยไปร้านแมคโดนัลด์ต่อ ร้านแมคโดนัลด์ครับ จะไปดูกันว่าร้านแมคโดนัลด์จะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับนี่ครับร้านแมคโดนัลด์ ประตูไม่ต้องมีหรอกครับ นี่ แมคโดนัลด์ เป็นครับ มีสีที่นั่งครับ นี่ไฟข้างบนซะก่อนเลย ไปเลขบวกเลยนะ ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe เพื่อไปทำบุฟเฟ่ต์นะครับสวัสดีครับ